ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า ให้ลูกศิษย์ร่วมรับพรจากท่านอาจารย์ในวันสงกรานต์ และนอกจากท่านจะเป็นครูผู้ให้ความรู้ ยังเป็นครูผู้สร้างชีวิตที่ดีให้ลูกศิษย์ด้วย วันนี้ใครยังไม่รู้จักวิชาสูงสุดของฮวงจุ้ยคือวิชาแซกี ท่านอาจารย์เมตตาอธิบายให้ฟังอีกครั้ง
อืม
โอ้มีบุญมาก
วันขึ้นปีใหม่ไทย
อืม
ขอบพระคุณอาจารย์
พวกทีมงานก็ขอมอบพวงมาลัยให้ท่านอาจารย์นะ
อืม
อาจารย์รับพรจากท่านอาจารย์ด้วยครับ
อ่ะ ก็อาจารย์ก็พยายามให้ความรู้ แล้วก็นอกจากความรู้แล้วก็จะรู้ว่าอาจารย์เป็นห่วงพวกเรา
ครับ
ให้สุขภาพด้วยเพราะนั้นก็ อยากให้ทั้งมีความรู้อยากให้ทั้งเก่งนะมีสุขภาพแข็งแรงและอยู่กับอาจารย์ไปช่วยคนทำบุญไปเรื่อยๆ ครับ อืม
ครับขอบคุณครับ
เออโอเคโอเค
ขอบพระคุณค่ะ หนูจะถามคำหนึ่งว่าคืออย่างนี้หนูอะ หนูมี หลุมศพจริงๆอะหนูเป็นคริสต์หนูไม่ได้เป็นพุทธ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
<laughs> ทีนี้ด้วยความที่พ่อเนี่ยเขาก็ไปซื้อหลุมของเขา ที่ มูลนิธิพุทธ ก็แทบจะมีครอบครัวคริสต์ไม่กี่ครอบครัวที่ไปฝังที่โน่นหนูก็ซื้อเอาไว้
อืม อืม
ใช่ไหม อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรอะ
ก็หลุม
หลุม
การทำฮวงซุยนะการทำฮวงซุย
อันนั้นเรียกว่าฮวงซุยอะค่ะ
อันนั้นอ่ะคือฮวงซุยแต่เป็นฮวงซุยที่เป็นลบหรือเป็นบวกไม่รู้
อ๋อ
แซกีก็เหมือนกันเป็นแซกีลบหรือบวกก็ไม่รู้ เพราะทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องอยู่ที่พลังคำตอบสุดท้ายคือพลัง
สถานที่ตรงนั้น
ใช่เราต้องการพลัง ซึ่งต้องเป็นพลังที่ส่งเสริมตัวเรา
อืมอืม
เราไม่ต้องการสิ่งที่เป็นพลังร้ายหรือพลังลบ
อืมอืม
เพราะว่าบวกมันก็ส่งมา
อืม
ลบมันก็ส่งมาถ้าคุณไปอยู่ในที่ลบ
ใช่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 
มันก็เป็น ก็นี่ไง มันไม่ใช่ตรงไหนก็ได้ไงเวลาเนี่ยออกมาหลอกกันเต็มเลย ล้วนแต่ไปเอาเฮงๆซวยๆที่ไหนก็ได้ มีอีกอย่าง
เกี่ยวไหม
แซกีที่จะทำให้ คนที่ทำได้รับทันทีฮวงซุยเนี่ยหลุมศพเนี่ย นะถ้าถูกต้อง มันก็ได้รับแต่มันได้รับแค่20ปี
อ๋อ อ่าฮะ
รับแค่20ปีแต่20ปีนั้นเป็น20ปีไหนมันขึ้นอยู่กับว่าที่นั่นน่ะเป็นที่ยุคไหน
อ๋อ
สมมุติมันเป็นที่ยุคหนึ่ง
อ่าฮะ
คุณก็ต้องรอไปอีก40ปี
อ๋อ
มันถึงจะเริ่มแสดงผล
อ๋อ
แล้วก็มันก็แสดงแค่ยุคนั้นคือ20ปี ยุคหนึ่ง20ปีแล้วจบแล้วมันก็ต้องรอไปอีก100 กว่าปี ซึ่ง คนตายไม่ได้เราสมมุติเราเป็นคนตายคนทำ ลูกหลานได้
ค่ะ
แต่แซกีเนี่ย ทำแล้วได้ แล้วได้ไปยันลูกหลานเราได้ไปต่อเนื่องเลยแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ
ได้เลย คือที่หนูถามหนูถามว่าสมมติหนูทำแซกีแล้วมีไอ้เนี่ยมันคืออันเดียวกันไหมแล้วทำสองอันได้ไหม
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
มีไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกัน อันนั้นเป็นเรื่องทีหลัง
อืม
before กับ after
อืม
แต่ before เนี่ยมันส่งผลไปยาวเลยมันไม่ใช่แค่20ปีมันตลอดชีวิตเราและตลอดชีวิตลูก
อ่าฮะเอาชื่อลูกด้วย
มันต่างกันตรงนี้
หนูมีความรู้ก็คือฟังจากเนี่ยหนูก็ได้
เนี่ยมันต่าง
เข้าใจตรงนี้ไงแต่เพียงแต่ว่า
มันต่างกันตรงนี้
ที่หนูไม่เข้าใจก็คือเอ๊ะความสำคัญ ของมัน
มันคือที่สุดของวิชา
อืม
เป็นที่สุดของวิชาที่จะเอามาใช้ต่อเมื่อ มีความจำเป็นสำหรับคนทั่วไปแต่สำหรับ จักรพรรดิสมัยก่อน ทุกคนในครอบครัวต้องทำ เพื่อให้ยั่งยืนและเพื่อให้ ปกครองคนทั้งแผ่นดิน
นะคะ
เขาจะต้องมีศักยภาพมีพลังเหนือคน
ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าตัวเราอะอยู่ตรงจุดไหน ของตรงนี้ได้แค่ไหนความเข้มข้นเราได้แค่ไหน
แล้วแต่คุณเอา
อืม
คือลงไปอ่ะคุณอยากได้อะไรไม่เหมือนคนอื่นเขาคุณขอไปเลย แต่บ้านเนี่ย มันไม่โอเค
คือบ้านที่มีทั้งหมดไม่โอเค
ไม่โอเค
อืม
ไม่โอเคเลยถ้าจะให้มันโอเคคุณก็ต้องไปรื้อไปทุบไปนู่นไปนี่ หรือว่าเนี่ยต้องหาใหม่หาใหม่คุณก็ต้องแต่งอีกคุณก็ต้องปรับอีกอะไรอีก
คืออย่างที่ท่านอาจารย์บอกครั้งก่อนไงถ้าพี่เอาเงินไปมัวแต่ไป renovate ทำบ้านใหม่เนี่ยมันเปลืองเวลา
นี่ยังไม่ทันไรเลยคุณก็รีไปต้องล้านแล้ว
ถ้าเกิดพี่เอาเงินมาทำแซกีนี่นะมันจะเห็นผลได้ชัดกว่า
นี่ไงคือตั้งแต่วันนั้นน่ะใจหนูอยากจะคุยกับอาจารย์
คือเราตั้งโจทย์ไว้ว่าเราจะเอาอะไรมันเหมือนโปรแกรมคำสั่งใช่ไหม คุณจะขอกี่สิบข้อก็ได้แต่อะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่ปรารถนามากที่สุดมันจะมาก่อน
เดี๋ยวโฟกัสไว้เป็นเรื่องๆโฟกัสอันดับ1 2 3
หนูขอสามข้อ
ซึ่งคำว่าแซกีเนี่ยมันยังไม่ใช่รายละเอียดนะแซกีมันยังมีรายละเอียดอีกมันจะต้องดู
ความสุขความสุขความสุข
intention ของคุณ ว่าคุณจะเอาอะไรเป็นหลักในชีวิต ดวงชะตาคุณเป็นยังไงเนี่ยอาจารย์ดูแล้วเนี่ยเวลาเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าคุณชงปีเว้นปี
อือฮึ
คุณเป็นไก่ มันก็ลำบากอีกใช่ไหม เพราะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตดีแต่ว่ามันแค่อยู่ไปได้เรื่อยๆ มันไม่ปังสุดๆคุณไม่ได้ต้องการรวยนะแต่อาจารย์บอกเลยว่าถ้ามันรวยเนี่ยชีวิตมันจะดีกว่านี้เพราะว่าคุณจะมีอิสระที่จะช่วยคนได้ เยอะแยะมากมายไม่จะมีขอบเขตจำกัด แล้วไม่ต้องไปกังวลอะไร เนี่ยคือความตั้งใจที่อาจารย์กลับมาช่วย ลูกศิษย์อ่ะ ก็เนี่ยแต่ตามนี้ก็คือไปตัดสินใจเองจะเอาง่ายๆเอาแบบดีขึ้นโดยง่ายๆแล้วก็ทำได้ก็ทำเพราะว่าเวลาพอสมมุตินะ เวลาพอทำแซกีเสร็จนะ
อือฮึ
ไอ้ทุกอย่างที่คุณอยากได้ง่ายๆทุกอย่างที่อยากได้เนี่ยมันก็มา ต่อไปบ้านวัวอย่างที่คุณอยากได้มันก็มาหมดแหละ ก็แค่นั้นเพราะว่าตอนเนี้ยที่มันไม่มาก็เพราะว่าพลังเรา drop ไอ้เนี่ยบอกที่ว่าท้ายๆระยะหลังเนี่ยที่มันเกิดอุบัติเหตุอยู่เรื่อย ก็เพราะว่าชีวิตเราเริ่มลงแล้ว มันเป็นเวลาภัย
คือเวลาของที่ยุคป่ามัน drop ลงแล้วไงพี่มันหมดแล้ว
อาจารย์แนะนำแซกีอะไรละถ้าอย่างนั้น
สิ้นปีนี้ หมดแล้ว มันเริ่ม drop ลงไม่ได้เหมือนต้นยุคที่
ช่วงนิ้วสุย
เอาไว้ให้พิจารณา
ไม่ช่วงนิ้วสุย มันจะได้เป็นสมปรารถนาทุกประการ เป็น168ดิน แล้วก็อยู่รอดทุกสถานการณ์ แล้วก็ยังได้ฟ้าดินมันจบ รายการเวลาก็คือ
หมู่บ้านคน อยู่รอดตลอดเวลา
ตลอดเวลาก็เหมือนน้องเมื่อวานน่ะ พอเขาสมปรารถนาแล้วแต่มันต้องอยู่รอดไง ยุคเก้ามัน drop
อยู่ที่ไหนก็ดี อยู่ที่ไหนก็ได้
แต่ละที่มันไม่เหมือนกัน เนี่ยเขาถึงต้องถามว่าเลือกอะไรเหมือนบ้านไงทำไมอาจารย์ไม่ให้คุณอยู่เสือ ดีที่สุดใน20 ปีที่ผ่านมา ทำไมถึงให้คุณอยู่วัว เพราะดวงชะตาคุณแล้วก็ความเนี่ย สไตล์ไลฟ์สไตล์
แต่เมื่อกี้อาจารย์พูดคำหนึ่งที่บอกว่า เออ ถ้าทำตรงนี้แล้วต่อให้บ้านบัวเดี๋ยวมันก็มา
ใช่
ในความรู้สึก
เดี๋ยวมันก็ตามมา
ใช่ก็มาไงว่าอะไรที่คุณปรารถนาก็ถึงบอกคุณ list ไปเลย
อืมต้อง
คุณ list ลงไปเลยเขาไม่มีใครเขาเร่งคุณ
กำหนดของการให้ชัดเจนเราไปทำแสงที
อืม
สิ่งที่อยากได้
คุณอยากให้ตัวเองเป็นยังไงอยากให้ลูกเป็นยังไงอยากให้ครอบครัวเป็นคุณ list ไปเลย
list มาเลย
มันคือ printing อ่ะ
อืมแต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับพี่น้องถูกไหม
DNA ไม่
เฉพาะ
ตัว
เขา
เฉพาะเฉพาะ
ที่
ตัวคุณแต่ว่าเขาเนี่ยจะมีพลังเพิ่มขึ้นอยู่ที่ว่าเขาได้จัดที่นอนไหม
ตัวเราแล้วก็สายเรา อืม
จัดที่กินที่นอนเพิ่มเติมไหมก็เหมือนบอกคุณได้พลังได้แบตเตอรี่แล้วแต่คุณจะเปิดหรือเปล่า
อืม
เปิดวิทยุหรือเปล่า
อืม
แล้วคุณจูนสถานีที่คุณต้องการหรือเปล่า
อืม
แต่พวกเขาอ่ะได้พลังมาแต่เขาไม่เปิดเขาไม่รู้วิธีใช้
ไม่รู้วิธีการใช้
เอาไม่เปิดก็ไม่นั่นเข้าใจเข้าใจ
ใช่
มันไปถึงอ่ะ
อ่า
แต่เขาเอาไปใช้หรือเปล่าเหมือนเราแจกน้ำมันไปเงี้ย
อืม
แต่แล้วเอาไปเก็บเอาไว้ในโรงเก็บรถไม่ได้เอาออกมาใช้
อืม
แล้วใช้ถูกเบอร์เปล่าใช้ถูก วัตถุประสงค์ของมันอีกหรือเปล่า ถึงบอกไงว่าไอ้คนที่จะได้ตัวเนี้ยมันจะต้องรู้บ้างไม่รู้เลยไม่ได้ไอ้คนที่ไม่รู้อะไรเลยอาจารย์ถึงไม่พูดไงเพราะพูดไปเนี่ยถึงให้ไปทำก็ไม่ได้ผล
ถ้าสมมติอาจารย์ถ้าสมมติว่าหนูทำไอ้แสกี เออแล้วหนูต้องทำไงเริ่มต้นทำยังไงอะไรยังไง
ก็ไปทำก็แค่นั้น
ก็แค่ไปทำที่ต่อ
แล้วไป ทำพิธีมันตอนเช้านี่ใช่ไหมคะ
ไม่
ไม่แล้วแต่เลิกแต่ละวัน
ไม่ใช่แล้วแต่เลิก
อ๋อแล้วแต่เลิก
งามเลิ
บางเดือน
มันต้องมีเลิก
กที่อาจารย์กำหนด
มันต้องมีเลิกสำคัญที่สุด
บางเดือนก็เช้าบางเดือนก็ช่วงบ่ายอะไรเงี้ยที่แล้ว
อืม
มันไม่ได้มีแบบทุกวันมันจะต้องเป็น
ใช่
เลิกของวันนั้น
บางทีก็ 2-3 เดือน บางทีก็ 2-3 อาทิตย์มันแล้วแต่
ก็อย่างเดือนเมษายนก็จะมีวันศุกร์ที่21
อืม
เนี่ยเร็วที่สุดเนี่ยแล้วแต่ข้างหน้านี่ยังไม่ได้ดูแล้ว
แต่ยัง ไม่ได้กำหนด
แต่ก็คือทำอยู่ที่บ้านภูเขา
คืองี้
ใช่
เวลาเนี้ยมันเหลือเวลาอยู่อีกประมาณ 6-7 เดือน
อืม
ที่จะทำแล้วมันจะจบยุค
มันหมดเวลาของการทำ
หมดยุคแล้ว
จบเวลายุค8ที่รวยที่สุดที่
อืม
ยั่งยืนที่สุดที่เขาเรียกทำฮวงจุ้ยมีพลัง 100% ยุคอื่นๆไม่มี
ค่ะ อ๋อ
มันจะต้องไปอีก40 ปีถึงจะเริ่มมีใหม่
ค่ะ ค่ะ
ยุค9ไม่มีพลังยุค1ไม่มีพลัง
อืม
ก็ที่มันต้องทำบ้านภูเขาเพราะมันคือสถานีที่อาจารย์บอกว่ามันต้องมี
ส่ง
อ๋อมันเป็นสถานีส่ง
ส่ง
ที่ที่ดีที่สุด
อืม
สถานีส่ง
คุณยังไม่เห็นว่าอาจารย์สร้างอะไรไว้บ้างเพื่อจะใช้สำหรับครอบครัวอาจารย์ที่จะมีแสกีทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ทำเพื่อตระกูล
มันเป็นทาง
อืม
ไม่ใช่ทำเพื่อลูกศิษย์
อืม
แต่ว่าลูกศิษย์น่ะ มาขอ
อืมอาจารย์แล้วพูดถึงว่าถ้าสมมตินะไม่เกี่ยวอย่างอ้าวสมมติหนูทำแซกีแล้ว แล้วหนูว่าควรจะนอนทิศยังไง หรือยังไงก็ได้
ค่อย
มันจริงๆมันนอนยังไงก็ได้แต่
อ่ะ
exactly คุณต้องการได้ผลสูงสุดถูกป่ะ
สมมติต้องการผลสูงสุด
ต้องการผลสูงสุดอาจารย์ก็ต้องมาจิ้มให้
ก็ต้องไปดูที่ที่พี่อาศัยอยู่
อ๋อดูที่ที่นอน
ที่ที่คุณจะนอน
เป็นอยู่เ
แล้วไปจิ้มว่าต้องอย่างนี้งี้
ใช่
ป็นกิจอย่างแล้ว
งี้งี้
บ้านทั้งหลังตรงไหนคือที่ที่ดีที่สุดแต่ว่าโอกาสของคนปกติใน8ทิศคนธรรมดาทั่วไปใน8ทิศเขานอนได้แค่4ทิศแล้วใน4ทิศเนี่ยมี1ที่ดีที่สุดเท่านั้น
แต่ต้องเป็นบ้าน
อ่ะ
แต่ของคุณเนี่ยมี8ทิศคนทำแซกีเนี่ยจะมี8ทิศ
ที่นอนได้
ที่นอนได้แล้วดีที่สุดเนี่ยมีหลายตัว
อืม
แต่ขึ้นอยู่กับว่าบ้านลักษณะบ้านอะไรต่างๆมันเป็นยังไงมันมีที่ไหมมันเป็นส้วมหรือเปล่า
เก้าด้วย บางคนเก้าด้วยเพราะนอนไทสีได้
ใช่
อืม
คือช้อยอะมันได้ทุกที่เลย
ก็
everywhere เลย แต่ตรงไหนเนี่ยที่มันเหมาะสำหรับบ้านหลังนั้นเพราะว่าดีไซน์ของบ้าน
อืม
ไม่เหมือนกัน
มันก็
ใช่ใช่ใช่
ที่
ในแบบ
คนที่เขาทำผลแรกเหมือนเด็กเมื่อวาน
ค่ะ
เขาทำผลแรกเขารวย
อ่า
พอผลที่สองอาจารย์เชิญอาจารย์ไปถามว่าอาจารย์ถามว่าจะเอาอะไรเขาจะเอาต่อ นึกออกไหม
จะเอาเพิ่มอีก
จะเอาเพิ่มอีก ทีแรกเนี่ยออกเทนมัน100อีกออกเทนหนึ่งมันเป็น200เข้าใจป่ะ
อ่า
limit อ่ะ
ค่ะ
มันทุกอย่างมันมี limit แล้วก็
เออ
คนที่เขาเรียนเนี่ยคนที่เขาติดตามเขาจะรู้ว่าเอ้ยไอ้นี่ เขาเรียกอะไรลักษณะประจำของมันที่เด่นๆคืออะไร
อืม
ต่อไปคืออะไรเหมือนอย่างที่เนี่ยคลิปเมื่อเช้าเนี่ย เขาคือต้องการรวย
อืม
แต่ในความที่เขาต้องการรวยเนี่ยงานเขาเสี่ยง
อืมอืม
ตอนแรกอาจารย์ให้ทำให้เขาสำเร็จแล้วก็รวย
อืม
แต่อาจารย์ยังไม่ได้ปรับยังไม่ได้แก้เรื่องเสี่ยงให้มันจบให้ชีวิตนี้ไม่มีเรื่องพวกนี้
ป้องกัน
อืมคืออย่างนี้หนูอะนะ อดีตอะที่ผ่านมาหนูก็สร้างเนื้อสร้างตัวจากการเป็นมัคคุเทศก์
อืม
หนูเป็นมัคคุเทศก์
อืม
แล้วพอหนูเห็นว่าลูกโตแล้วเรียนจบแล้วไม่ทำ หนูก็กลับมาดูแลตัวเองดูแลสุขภาพ
ดูได้ดีมาก
นะคะขอบคุณค่ะแล้วก็หนูก็มีความรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยถ้าเราเลี้ยงลูกต่อไปอ่ะแมวให้มันสู้เอง ลูกวันนี้เป็นหมอ เขาเลี้ยงไป ตอนนี้ก็ให้ปัดปีหนึ่ง2 ล้านกว่าประมาณ
อืมอืม
ให้กินให้ใช้แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรก็กินใช้ ก็ มันถามว่ามันไม่ได้เดือดร้อนเรื่องอะไรเลย
อืม
ตอนนี้ยังมีอย่างเดียวมีความรู้สึกว่า ไม่อยากที่จะ สุขภาพเราเป็นภาระกับคนอื่น คือเรื่องของเรื่องหนูเตรียมตัวตายพูดจริงๆแล้ว แต่หนูอยากเตรียมตัวตายแบบ ไม่ต้องมีสร้างเวรสร้างกรรมกับใคร ทำทุกอย่างได้ตัวเองช่วยตัวเอง เราจ้างเขา เดี๋ยววันนี้เราชอบเขาวันนี้ไม่ชอบเขาวันนี้เขาชอบเราวันนี้ไม่ชอบเราอันนี้คือเราจ้างเขา ที่ดูแล แค่เขารู้สึกทำไมนั้นเราเขารู้สึกแค่ไม่ดีเราก็มีความรู้สึกจะสร้างบาปสร้างกรรมไปทำไมวะทำด้วยตัวเอง จนตายหนูคิดอย่างนี้ไง
ใช่แต่ยังไง ต่อไปเนี่ยมันก็ต้องมีแหละ
ยังมีอะ
มี ทีนี้เวลาที่มีเนี่ยมียังไงเท่านั้นเอง
หนีไม่พ้น หนีไม่พ้น
เหมือนเราไม่จัดการตัวเองตายได้พี่
เออ
มันก็ต้องมีคนช่วยอยู่ดี ตอนที่เราเสียชีวิต
คุณต้องไปหาดูนะ
ค่ะ
ในเกี่ยวกับเรื่องแซกีอะมีหมอกับเพื่อนเขา partner เขานะ ที่ฟอกไต
ครับ
คุณแม่
คุณแม่ฟอกไตมา2 ปีหมอเองก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้พอหลังจากทำแซกีเสร็จปั๊บ เลิกฟอกเลย
ไม่ต้องฟ้อง
ไม่ฟอกเลย ซึ่ง เป็นเพราะบุญเขาแต่ว่ามันไม่เปิด
DNA มันเปลี่ยน
เออ
มันถูกปรับเป็นเหมือนคนใหม่ อืม
ซึ่งหมอเองอ่ะ ที่อยู่ด้วยนะยังบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้
อืมอืมอืม
เบาหวานก็หายเขาเป็นเบาหวานก่อนจนกระทั่งไตเสีย
อืม
นะบ้านนั้นอ่ะพอไตเสียเสร็จก็ต้องฟอก
เดียว
อืม
ฟอกมา2 ปีอาทิตย์ละ3
อืม
ครั้ง
แต่หนูไม่เป็นไรนะหนูไม่มีโรคอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เล่าให้ฟังไงว่าเนี่ย
เข้าใจว่าตรงนี้ก็ช่วยก็ work ช่วยได้
เออแล้วคุณคิดดิว่ามันเลิกทรมานไปแค่ไหนอะ
ใช่ใช่
คือที่อาจารย์พูดเนี่ยเราไม่รู้อนาคตของพี่ไง
ใช่ใช่ใช่
ที่อยู่ตรงนี้พี่เป็นเพราะด้วยเลขพี่ด้วยดวงชะตาพี่ที่มันแข็งตอนนี้อยู่แต่20 ปีนับจากนี้ไป
แต่จากนี้ไป
ไม่รู้ละ
พี่อาจ
ใช่
จะเป็นโรคก็ได้หรือเป็นอะไรก็ได้
มันไม่รู้ละ
ใช่หนู ก็ worry เหมือนที่อาจารย์พูดแหละไม่ใช่ไม่ worry
ก็นี่แหละนี่แหละอาจารย์
ถึงอนาคต
ทีนี้แต่
ถึงเตรียมตัวให้พวกลูกศิษย์ไงที่เชื่อก็เดินตามมา
แซกีตัว ครับ อ่า
หนูอะ เพราะว่าหนูความคิดของหนูเหมือนอาจารย์หนูถึงเดินตามอาจารย์หนูถึงพยายามกลับมาหาอาจารย์ใหม่
<laughs>
เพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่าอนาคตมันไม่แน่แล้วหนูมีความคิดที่ว่าหนูไม่อยากจะรบกวนใครเป็นภาระกับใครใช่ไหมก็เตรียมตัวทุกอย่างไงฮะหนูถึงบอกว่าอาจารย์แล้วหนูอยู่ยังไงอะที่มันไม่เคหสถานไม่ทำลาย
ก็ใช่ ก็เนี่ยอยู่โดยมีพลังป้องกันไง
สุขภาพ ก็เอาตัวนี้เป็นพลังป้องกันไปก่อน
เออโอ้โหเสียโอกาสไปตั้งหลาย
ครับ
เป็นปี
ตอนนี้กลับมาถูกทางแล้วอะ
หลายเดือนกลับไปถูกทางแล้ว